กอเอ๋ยกอ
ไก่
ขอไข่ใน
เหลา
กอขวดของ
เหลา
คอควายเข้า
หนา
คอคนขึง คอระฆังข้าง งองูใจ จอจานใช้
เ
ชอฉิ่งตี
ล
ชอช้างวิ่ง
มี
ซอโซ่ล่าม
ยา
ชอกระเชอคู่
กา
ยอหญิงโส
เออ
ดอชฎาสวม ตอปฏักหุน ฐอฐานเข้ามาลอง ทอนาบุญโทหน้า ทอผู้เฒ่าเดิน นอเณรไม่ ดอเด็กต้องนิ ตอเต่าหลัง ถอถุงแบก
โก
ทอทหารอด
โต
ธอธงคนนิ
เลว
นอหนูขวัก
ไป
บอใบไม้ทับ
โต
ปอปลาตา
โก
ผอผึ้งทำ ฝอฝาทน พอพานวาง ฟอฟันสะอาด ภอสำเภากาง มอม้าคึก
กา
ยอยักษ์เขี้ยว
ใหญ่
รอเรือพาย ลอลิงไต่ วอแหวนลง
เหลา
ศอศาลาเงียบ
เหลา
ษอฤๅษีหนวด
เหลา
สอเสือดาวคะ
โน
หอหีบใส่ ฬอจุฬาท่าพระ
เยโน
ออ่างเนือง
โน
ฮอนกฮูก
กาโต
เก่งจริงๆเลย